มีคำถาม ที่ส่งมา ในกล่องข้อความ เอาคำถามในกล่องข้อความสัปดาห์ที่แล้วก่อน นะครับ โอเค คุณแม่ท่านนี้นะครับส่งมาว่า ลูกสาว10 ขวบ ทะเลาะกับน้อง แล้วพูดว่าพ่อแม่ไม่รัก พ่อแม่เข้าข้างน้อง แม่เลยไปนั่งด้วยค่อยๆเคลียร์ใจ ลูกขอโทษแม่ชมกอดกันบอกรัก ทีนี้ลูกมาขอโทษพ่อพ่อสอนทันทีที่ลูกทำ ตอนพ่อพูดไม่ได้นั่งมองตาพ่อ พ่อก็พูดว่าพ่อสอนต้องฟังนะคุยกับใครต้องมองตา ลูกตอบว่า หนูฟังพ่ออยู่ค่ะพ่อก็จะให้พ่อมองให้ได้ คุณแม่ท่านนี้เขาก็ถามว่าคุณแม่คิดว่า คุณแม่ก็ถามว่าวิธีของใครเนี่ยเหมาะสมกับการดูแลลูกมากกว่าก็คือเข้าใจก่อนหรือว่า ทำให้เด็กรู้สึกไม่ดีก่อนอะไรเงี้ยนะ คือเขาก็คิดว่าพ่อน่าจะชื่นชมกอดลูกที่มาขอโทษแล้วค่อยพูดไม่ต้องมองตาก็ได้ไม่ต้องบังคับให้เขาทำอะไรก็ได้ นะประมาณนั้น ก็ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องเด็ก ทำแก้วแตกนั่นแหละครับคือจริงๆพ่อแม่ที่อยู่ในครอบครัวที่ อบอุ่นเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำความผิดหรอกเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะเป็นคนไม่ดีเพียงแต่ว่า เวลาที่เขาแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมเนี่ยเขาก็กำลังเรียนรู้อยู่นะเขากำลังเรียนรู้อยู่เพราะฉะนั้น เวลาที่ลูกทำอะไรผิดในครอบครัวเนี่ยพ่อแม่ที่ เกื้อกูลนะพ่อแม่ที่อยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นด้วย การรับฟังลูกก่อนรับฟังนะฮะแล้วก็สัมผัสก็ได้นะกอดเนี่ยอย่างที่คุณแม่คนนี้เขาทำเนี่ยก็ถูกต้องเลย คือรับฟังกอดสัมผัสอบอุ่นเข้าใจ สะท้อนความรู้สึกของลูกถามลูกว่ารู้สึกยังไง แล้วก็ มีอะไรที่ลูกอยากจะสื่อสารกับเราไหมนะแล้วก็ เด็ก อย่างที่บอกอ่ะเขาอยากให้พ่อแม่รักไง เขาอยากให้พ่อแม่รักอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ย การจะสอนอะไรให้มีประสิทธิภาพดีเนี่ยมันก็ต้อง สะท้อนความรู้สึก มีความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนให้เขารู้สึกว่า พ่อแม่เนี่ยเป็นคนที่เข้าใจเขาแล้วก็ พ่อแม่ไว้ใจได้นะพ่อแม่ไม่ตำหนิไม่ตัดสิน การสอนบทเรียนต่างๆมันถึงจะมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ไปลดคุณค่าในตัวเองของเด็กนะสำหรับคำถามนี้ผมก็คิดว่า เวลาที่เราอยากจะสอนเด็กเนี่ยเราก็ให้ความรักก่อนนะให้ความรักก่อน รับฟังสัมผัส ดึงเข้ามาใกล้ๆ พยายามเข้าใจเขา เข้าใจสิ่งที่เขาสื่อสารนะ เด็กเขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาสงบลงแล้วเราสอนเขา มันก็ มีโอกาสที่ดีกว่าตอนที่เขาอารมณ์มันยังร้อนแรงนะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธอารมณ์เศร้าเสียใจอารมณ์ที่ ให้ความรู้สึกไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องทะเลาะกัน พ่อแม่เนี่ย อันดับแรกเลยก็คือต้องเป็นกลาง เราไม่ใช่กรรมการตัดสิน นะทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรก็ตามแต่ แยกก่อน แยกก่อนนะ แยกก่อนแต่ไม่ใช่ว่าทิ้งเขาให้ไปอยู่ มุมห้องอะไรเงี้ย เราแยกเขาแต่ว่าเราก็เนี่ยมันสมมุติว่าเป็นเด็กเล็ก เราจะแยกเขาเนี่ยคนหนึ่งอยู่ทางซ้ายคนหนึ่งอยู่ทางขวาก็จับมือไว้ทีละคนแล้วก็ให้เล่าทีละคนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆเล่าให้แม่ฟังนะแล้วเราก็ค่อยดูมัน เขารู้สึกยังไงอันนี้สำคัญมากก็ถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกว่าน้องมาเอาของเล่นของหนูไปหนูไม่ชอบเลยอะไรเงี้ย มีคนนึงรู้สึกให้โอกาสเขาได้พูด เมื่ออารมณ์สงบลงแล้วเราก็ค่อยสอนนะก็ค่อยสอนพวกนี้ก็จะ สอนวิธีการแก้ปัญหาให้เด็กได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปตัดสินผิดถูก โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินเอาแค่กำลังเรียนรู้นะครับเด็กกำลังเรียนรู้นะครับ